เราก็จะวิ่งไปจนอ่าวนางทั้งอ่าวนาง
ธรรมชาติก็ทำให้น่าตื่นตาตื่นใจเสมอ
ไม่เหมือนเมืองไทยดูเป็นฝรั่ง
เหมือนบาหลีไม่เหมือนเมืองไทย
เหมือนแคลิฟอร์เนียปะคือร้านชิลเยอะจริงๆ ใครที่ชอบสไตล์สายฝอที่นี่เนี่ยพร้อมมากเพราะว่า
เรียกได้ว่ามีให้เลือกไม่อั้น
คนมันน้อยจริงๆ
พอมันเป็นช่วงโควิดมันคนมันก็น้อยลงอะไรก็น้อยลง
เดี๋ยวนี้คนน้อยลงเยอะไหมพี่
โอ้ดิ่งสุดเลย
ดิ่งสุดเลยเหรอ
สุดแล้วตอนนี้เราก็ความอยู่กับรัฐบาลด้วยปักใจด้วยรัฐบาลปักใจด้วยรัฐบาลใช่ เขาไม่เดินตลาดไม่ดีก็จบ
ส่วนเรื่องวิ่งก็วิ่งได้นะ เราเห็นฝรั่งวิ่งเยอะ
ฝรั่งที่นี่ก็โอเคถอดเสื้อเดินแบบว่าได้อยู่
เดี๋ยวเราถอดบ้างครับ
ถอดเลยค่ะ
เฮ้ย
อะไร
โน่นไง นกเขาคูจุก
จุกรู
นกมันเฝ้าดูหาชู้มันไง
ตรงไหน <laughs> สายตาไกลจัง
นั่นน่ะมันโก่งคอทำเสียงหวานไง ช่างน่ารำคาญนกอะไร โอ้คุณผู้ชมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับรายการวิ่งไหนเคฟ
วิ่งไหนแค่ ตกระเบียงไป
กับรายการมิชลุย
ไม่ใช่คนละรายการ
วันนี้ภูเขาสวยๆแบบนี้แน่นอนว่าเราอยู่ที่แกรนด์แคนยอนประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ไม่ใช่ กระบี่ก็พอไปไกลเชียว
อยู่ที่กระบี่ครับผม นี่ เราอยู่ที่โรงแรมชื่ออะไรนะ
ซูก้ามารีนา
ชูก้ามารีนาห้องที่เขาให้เราเป็นห้องที่แบบเห็นภูเขาแบบสวยมาก แล้วก็เพิ่งเห็นตอนถ่ายรายการนะว่ามันมองออกไปเห็นเป็น
เห็นทะเลเลย
เกาะต่างๆที่อ่าวนางด้วย
บรรยากาศดีมาก
ซึ่งแน่นอนว่าคนมากระบี่ฝรั่งทั่วโลกมากระบี่ต้องเที่ยวสถานที่ที่ชื่อว่าอ่าวนาง แล้ววันนี้เราก็จะวิ่งตั้งแต่โรงแรมเราไปจนอ่าวนางทั้งอ่าวนางให้ดูว่าเป็นยังไง เราไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรบ้าง เรารู้แค่ว่าออกจากซอยนี้ วิ่งไปทางนู้นจะเจอทะเล แล้วเราจะวิ่งเลียบทะเลไปเรื่อยๆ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 จนเราหมดแรง หมดแรงตรงไหนเจออะไรบ้าง ก็น่าจะได้ภาพกันพอสมควร
ซึ่งที่เรามาเริ่มตอนเนี้ยบรรยากาศก็ดูครึมๆคือก่อนหน้านี้เราตั้งใจจะวิ่งตอนแดดออกพอแดดออกปุ๊บเรากำลังเตรียมตัวแล้วจะออกไปวิ่งปุ๊บฝนตกเหมือนเดิม
ทุกที
ทุกครั้ง
ทุกจังหวัด
ทุกที่
<laughs>
ที่เราเริ่มจะวิ่ง
แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เวลาดีแล้วเราก็สบายๆอยู่แล้ว เราก็ใช้เวลาวิ่งไปเลยให้เต็มที่ วิ่งเสร็จเราก็ไปกิน กินเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นน้ำตรงนี้ อันนี้คือแผนคร่าวๆของเราไป
โอเคไป
เราไปวิ่งกันกับรายการวิ่งไหนเค
วิ่งในแค่
มิชลุย
ใส่รายการก็จะแล้ว ตรงนี้ดิ
มิชลุย
ไป
ตอนนี้เราก็วิ่งออกมา
ผ่านหน้า Holiday Inn แล้วตอนนี้
นี่เพิ่งวิ่งออกมาจากรีสอร์ทก็มีร้านรวงต่างๆโรงแรมมากมายเท่าที่สังเกตดูมัน
อุ้ยรถคันนั้นไม่มีประตู เป็นรถของโรงแรม
เป็นรถรับส่งของโรงแรม
แล้วทำไมถึงต้องไม่มีประตูอะ
มินิมอลไง
น้อยแต่มากเหรอเรียบแต่โก้
น้อยแต่มากใช่อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดทิ้งคุณขับรถตรงนี้เพื่อชมเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่จะมาบังการชมเมืองของคุณน่ะก็เอาออกมันออกซะนี่แหละหลักการมินิมอลเท่าที่เราสังเกตก็คือมันก็จะมีความไม่เหมือนเมืองไทยอยู่เยอะดูเป็นฝรั่งเพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเขาก็เสิร์ฟคนทั่วโลก
ก็ต่าง เสิร์ฟชาวต่างชาติอะเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของร้านรวงต่างๆก็จะดูเป็นฝรั่งมาก สองข้างทางของถนนเนี่ยมันก็จะเป็นต้นปาล์ม
คือไม่เคยไปบาหลีหรอกนะแต่คิดว่าอันเนี้ยเหมือนบาหลีไม่เหมือนเมืองไทย
เหมือนแคลิฟอร์เนียปะเราเคยเห็นในรูป
ประมาณนั้นแบบมันจะมีต้นปาล์มแบบเนี้ยสองข้างทางแล้วก็เป็นถนนแล้วก็เป็นร้านต่างๆซึ่งร้านที่ติดอันดับของที่นี่ร้านหนึ่งที่เราจะเห็นเยอะมากก็คือ
กัญชา
ที่ร้านขายกัญชาเยอะมาก
เนี่ยแม้กระทั่งพูดอยู่อ่ะก็จะผ่านร้าน
กัญชามีอันนี้
กัญชาอีกแล้ว
มีตั้งแต่ร้านเล็กๆเหมือนร้านโชห่วยไปยันร้านที่ดูเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือร้านใหญ่ๆสวยๆไปเลย
อันดับหนึ่งก็คือร้านกัญชา
ใช่
อันดับสองคือร้านนวด
อันดับสามคือร้านขายทัวร์
ทัวร์เกาะต่างๆซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของเดียวกันหมดหรือเปล่า <laughs> ร้านขายทัวร์เลย
เพราะว่าร้านมันดูเหมือนกันไปหมดทุกร้านเลย
อ๋อนี่ไงเราจะวิ่งมาถึงทะเลแล้วตรงนั้น
แต่ว่าทะเลมันอาจจะไม่ได้สดใสเท่าตอนกลางวันแต่เดี๋ยวเราแปะรูปทะเลตอนที่มันสดใสอยู่ให้นะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างมืดครึ้ม
ไปเดี๋ยวเราเข้า เท่าที่ดูพื้นก็โอเคเนาะแต่ว่าถ้ามันเป็น part ที่มันเป็นกระเบื้องแบบเนี้ยสานๆอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งง่ายหน่อย
แต่มันก็เป็นทางที่ต้องมองเยอะหน่อยเพราะมันเป็นแบบเนินมีฟุตบาทอะไรขึ้นมาก็ต้องระวังนิดหนึ่งแต่ก็วิ่งได้ทางค่อนข้างกว้างกว้างกว่าฟุตบาทปกติแล้วก็มีร้านค้าต่างๆที่ถ้าใครไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาก็สามารถซื้อได้แต่ราคาก็จะประมาณคูณ3เข้าไป
ใช่ถนนนี้เน้นขายฝรั่งเขาก็เลยราคาสูงนิดนึง
ใช่
อ่ะก็พอจากโรงแรมแล้วก็จะเลี้ยวมาเพื่อไปวิ่งเลียบหาดแล้วใช่ไหมมันก็จะมีให้เลือก3 route หนึ่งก็คือจะวิ่ง route ตรงนู้นเป็นร้านขายของไปเลยเยอะๆเนี่ยตรงนี้เป็นร้านขายของหมดเลยหรือว่า2ก็คือตรงข้ามร้านขายของตรงนี้มันก็จะดูเป็น
ทางวิ่งเลียบดินหาด
3ก็คือลงไปวิ่งที่หาดเลยซึ่งวันนี้นะครับ <laughs> ความโชคดีของเราก็คือฝนมันเพิ่งตกไปเพราะฉะนั้นพื้นมันจะยังแข็งๆอยู่
ทรายมันจะเป็นแน่นๆ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปวิ่งริมหาดตรงนี้เลยเพื่อจะได้วิวสวยๆตรงนี้
จะได้เก็บภาพมาสวยมากอ่ะ
ถ้ามีขยะก็ได้เก็บขยะด้วย ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวอ่าวนางหรือใครมาเที่ยวกระบี่เนี่ยคุณก็ต้องซื้อทัวร์ตรงนี้
ตรงหัวมุม
ตรงหัวมุมตรงนี้หรือว่าตรงไหนก็ที่มันมีขายอ่ะแล้วคุณก็จะได้มาตรงนี้แล้วเขาก็จะเอาขึ้นเรือเนี่ยเรือที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็ออกไปตรงเกาะแถวๆนู้น
ใช่มีหลายเกาะแล้วแต่โปรแกรมที่เราเลือกไปถึงพีพีก็ได้แต่ก็จะใช้เวลานานหน่อย <laughs> เขาไม่เห็น เอา
ถ้าคลิปนี้มันไปถึงบริษัท DJI Thailand ครับขอร้องนะครับสอนหรือแก้ปัญหาอะไรกับ
กิมบอลอันนี้หน่อย
ไอ้ gimbal อันนี้หน่อย
มีปัญหากับกูทุกเทป
เมื่อกี้เข้าลิฟต์มาตอนถ่ายจากในห้องจะลงมาข้างล่างเข้ามาพร้อมฝรั่งคนหนึ่งฝรั่งมองไอ้เครื่อง DJI เนี่ย
แล้วก็ถามว่า DJI หรือเปล่า
<laughs> แล้วถามนี่จะ DJI หรือเปล่าดีไหม
หลังจากนั้นก็เป็นการบ่นใส่กันไปเลยว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง
มันใช้ยากใช้เย็นยังไงซึ่งมันไม่เชื่องเลยทุกคน
ถ้าเห็นภาพมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมากันทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะมันเป็นกล้องที่มันจับเราอยู่แล้วมันก็พรึบไปเลย
เราลงมาวิ่งตรงนี้หน่อยไหม อ่ะก็จะได้ไปตรงนั้น
ใช่มันจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า4เกาะก็จะมีหาดไร่เล มีเกาะไก่แล้วก็มีอะไรอีก2อันนะจำชื่อไม่ได้แล้ว
เหตุผลที่เรารู้เรื่องพวกนี้เพราะว่าเราทำ organize ที่พาบริษัทต่างๆไปท่องเที่ยวชื่อ OP Creator มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้
นี่เอาเสื้อมาใส่ก่อน
เหตุผลที่เราต้องมากระบี่เนี่ยคือหนึ่งคือมาถ่ายสองก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาลูกค้ามาทำกิจกรรม outing พักผ่อนกันที่กระบี่เราก็เลยมา survey จนเรารู้หมดแล้วว่า
กระบี่มีอะไรบ้าง
กระบี่มีอะไรบ้าง
แต่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่มาวิ่งแล้วเราก็ได้เหยียบทะเลของที่นี่ที่เราวิ่งมาได้ประมาณโลครึ่งเราต้องขึ้นตรงนี้แล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งริมถนนกันต่อ
โอเคได้ ที่นี่เนี่ย <laughs> เขาจะมี
มีชกมวย
แบบต่อยโชว์อ่ะอันนี้ก็กำลังประกาศนะว่าจะมีต่อยนะไปดูกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนักมวยเต็มเลยแต่ที่พีคกว่านั้นอ่ะที่เคยเห็นอ่ะก็คือเป็นรถกระบะอย่างเงี้ยแต่ไม่มีป้ายนี่แต่เป็นเอาเชือกมาขึงแล้วให้คนต่อยกันแล้วขับออกไปเรื่อยๆกระบี่นี่อย่างที่บอกว่าเอาไว้รองรับชาวทั่วโลกเพราะฉะนั้นมันก็อะไรที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีก็จะมีมาที่กระบี่นี้
คนนั้น เหรอ
ไปต่อ
อันนี้จะเป็นที่ขายตั๋วไปเกาะต่างๆเป็นเรือหางยาวแต่อันนี้จะเป็นแบบของชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นทัวร์ก็จะเป็นบริษัททัวร์เรือมันก็จะแตกต่างกันก็คือมันอาจจะเก่ากว่านิดหน่อยแต่ว่าราคาถูกกว่าแล้วก็ออกตอนไหนก็ได้
นี่อันนี้ร้านเบอร์เกอร์ beef เนื้อชื่อ Thunder Bite ร้านสวยมากเลยใช้สีแบบสี ฟ้ากับ สีเหลืองรวมกันเป็นฟ้าเหลือง
เอา
อันนี้เรามาสุดทางเลียบหาดแล้วเดี๋ยวถนนมันก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆสองข้างทางก็จะเป็นร้านไปเรื่อยๆถนนเนี่ยอาหารที่หายากก็คือหมู
ขอบอ่าวนาง เพราะว่าแถวนี้เขาเป็นคนอิสลาม
เพราะว่าร้านขายตรงนั้นน่ะประมาณ 30-40% น่ะเจ้าของเป็นคนอิสลามไม่ที่เห็นน่ะโอ้ร้านตรงนี้อย่างชิลอ่ะ
ร้านอะไรนะ ร้านอะไรนะเขียวเหลืองเขียวเหลืองอย่างนี้ร้านอะไร
สวัสดีครับ นี่ขายอะไรครับ ขายค็อกเทล เขาก็ตอบดีนะขายค็อกเทลไม่ได้ขายอะไรเป็นแบบแนวเลกเก้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
มีพวกค็อกเทลหมดเลยที่ดังๆไม่ค็อกเทลมีไหม
เป็นม็อกเทลเหรอ
<laughs> ตอบต้นน่ารักเจียโอเคไปขอบคุณนะครับครับผมครับ
ยิ้มหวานเชีย
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเหมือนพี่อู๋เลย
ยิ้มมีเสน่ห์
ยิ้มมีเสน่ห์และไม่มีสติไม่มีสติ
<laughs>
<laughs> เหมือนพร้อมๆกัน คือร้านชิลเยอะจริงๆแล้วเป็นร้านชิลที่
มีสไตล์ที่แตกต่าง
ใช่มีสไตล์ที่แตกต่างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลกเก้ <laughs> ส่วนเรื่องวิ่งก็วิ่งได้นะเราเห็นฝรั่งวิ่งเยอะ
ฟุตบาทมันกว้างแล้วถ้าเป็นโซนนี้ก็โอเคนะทางมันดีอะถ้าเราไม่ได้วิ่งกันเป็นหมู่คณะมันก็วิ่งได้เลยชิวๆแต่ว่าตอนนี้เราไปแยกดีกว่า <laughs> ดูทรงแล้วเดี๋ยวกลัวสะดุด ไปเลยเดี๋ยววิ่งเรียงเดี่ยว
อ่ะตรงนี้ก็คือสุดของอ่าวนางจะรู้ได้ยังไงว่าสุดอ่าวนางก็คือนี่มันจะมีป้ายหาดนพรัตน์ธาราอยู่นี่ซึ่งพอมันหาดนพรัตน์ธารามันก็จะเข้าอีกโซนหนึ่งแล้วเริ่มจากสะพานแดงอันนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งอันนี้แหละ
วิ่งผ่านสะพานแดงอันนี้ไปเลยโอ้ออกวิ่งไป
โอเค ไป วิ่ง สวยงามอยู่นะ มีติดไฟ มี
ตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟ มันก็จะเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆที่เป็นน้ำมาจากทะเลแล้วก็เข้าไปในป่าโกงกางทางนู้น แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่เต็มเลยระหว่างข้างทางเป็นร้านอาหารริมทะเล
หนึ่งอันนั้นก็คือร้านวังทรายวังทรายเนี่ยก็เป็นร้านชื่อดัง
ของที่นี่
ใช่ซึ่งพรุ่งนี้ที่เราเอาลูกค้ามา180กว่าคนเนี่ย
เราจะพาเขามากินอาหารที่นี่
เราจะมากินวังทรายนี่แหละ
ก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่มีค่อนข้างครบจะไม่ได้ร้านอาหารสไตล์รับชาวต่างชาติอ่ะจะเป็นอาหารที่แบบคนไทยเห็นแล้วก็อันนี้แหละเชื่อถือได้
นี่มีร้านสวยๆเหมือนเดิมนี่ร้าน Beach The Beach
สีสวยเชียว
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
เขาว่าไงอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าเขาเป็นคนอเมริกา เขาอายุ 78
อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็เขาเลิกกับเมียเขา เมียเขาเป็นไบโพล่า แล้วเมียเขาก็ขอเลิกกับเขา ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงที่มาหาที่ที่จะ
เขาจะใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตอยู่ไปทั้งชีวิต แล้วเขาบอกว่ากระบี่ก็เป็นที่ที่ดีมากที่เขาอยากจะอยู่ กล้องมันถ่ายไม่ทันคือเขาเห็นพวกเราก่อน แล้วเขาก็เลยมาคุยกับพวกเราว่าเป็นคนนักวิ่งเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็บอกว่าอ๋อครับก็ประมาณนึงครับ
<laughs> ไม่ใช่ ก็เป็นคนชอบวิ่งไม่ได้นักวิ่งเหรอ
เขาเห็นเราแต่งเขาบอกเขาก็เคยวิ่งได้เมื่อก่อนเหมือนกันทุกวันนี้เขาอายุ
มั้งเมื่อกี้
78 เขาก็วิ่ง
ได้ทำได้แค่เดิน
ทำได้แค่เดิน แต่เขาก็ยังชอบออกกำลังกาย โอ้โห
เนี่ยหาดนพรัตน์ธาราแล้วปะ ว้าวนี่เราวิ่งมาได้2กิโลกับอีก700เมตรเราวิ่งจากตรงอ่าวนางตรงแถวโรงแรมเราชูการ์มารีนามาจนถึงสุดของอ่าวนางแล้วก็ตอนนี้เราต่อที่หาดนพรัตน์ธารามา2กิโลกว่าแล้ว
อืม ก็ตรงนี้จะเป็นหาดที่เรียกว่าหาดนพรัตน์ธาราทุกคนก็สวยมากมาตอนพระอาทิตย์ตกพอดี อย่างที่เราบอกตลอดนะว่าการวิ่งนี่น่าจะเป็นกีฬาเดียวในโลกนี้ที่ยังได้ออกกำลังกายไปด้วย
ออกกำลังกายไปด้วยเที่ยวไปด้วยชมวิวในจังหวะที่ช้าลง
แล้วเมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องของคุณลุงอายุ 78 คนนั้นเนาะว่าชีวิตเขาแบบว่าเขาก็แบบ
ก็ค่อนข้างมีสตอรี่
หาที่ที่อยู่ในบั้นปลายชีวิต แล้วก็ได้มาเจอที่นี่เขาบอกที่นี่ก็เป็นที่ที่สวยงาม แล้วพอมันพ้นออกมาแล้วเราก็เห็นวิวนี้เราก็รู้สึกว่า ก็ดีจังที่ได้มา
มาคราวที่แล้วที่เรามา survey เท้าเราแทบจะไม่ได้เหยียบทรายด้วยซ้ำแต่ว่าคราวนี้พอเลือกว่ามาทำงานด้วยแล้วก็มาถ่ายวิ่งด้วยพอได้มาวิ่งแล้วก็วิ่งอยู่ริมชายหาดตรงนี้มันก็เป็นวิวที่สุดยอดเหมือนกันนะ
สวย ใช่โหดูภาพข้างหน้าดิอูแพนไปไหนดิ
เชิญ รับชม
ภาพ
หน้าเราจะมืดก็ไม่เป็นไร
นี่มันสวยมากเลยดูดิ คนเขาก็มาเดินเล่นกันเนาะ
เขาก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินตอนแรกมันจะเป็นวิวแบบมีพระอาทิตย์ลางๆใช่ป่ะแล้วก็มีเมฆเมฆอะไรเงี้ยจะเป็นดูเป็นฟุ้งๆหน่อยแต่พอเมฆมันหายไปก็จะเห็นพระอาทิตย์แบบแจ่มจ้า
ซึ่งรู้สึกว่าจำจ้าเกินไปด้วย
หน้าเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
Golden Hour ไง เดี๋ยวคนตัดต่อเราใส่เพลงนั้นเข้ามาอีกก็ไม่ได้แล้วโดนแบนแต่บรรยากาศอันนี้ก็เหมาะกับการเปิดเพลงนั้นขึ้นมาจริงๆ
เราร้องกันเองไหมล่ะอันไหนในลองร้องสิ
ได้แค่นี้
<laughs> อะไรวะ
ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ไง
<laughs> นี่ก็ลองหลบลิขสิทธิ์ทุกเพลง <laughs> นี่น่าจะสุดแล้ว นี่เราวิ่งมากี่กิโล
ใช่ ตอนนี้ 3.4
โอเค 3.4 กิโล
คือถ้าไปจนสุดหาดตรงนู้นเลยอ่ะน่าจะอีกสักโลนึงได้มั้ง
ใช่
อีกโลนึง
แต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้
ก็ไม่รู้จะถ่ายเยอะกว่านี้ไปทำไม นี่มีคนวิ่งด้วย
คนวิ่งทุกคนเขาหุ่นดูดีหมดเลยนะ ยกเว้น
อ้วนๆอย่างเรา
<laughs> ก็ไหนในรีวิวที่นี่หน่อยสิ
เมืองก็คึกคืนร้านอาหารคนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามาวันธรรมดาไงก็ยังไม่ได้คึกคืนขนาดนั้นแต่ว่าคราวที่แล้วมาวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคนมันเหมือนเยอะกว่านี้ แล้วก็ธรรมชาติก็ทำให้น่าตื่นตาตื่นใจเสมอตอนกลางวันน้ำมันจะมาถึงแบบขอบนี้เลยแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วน้ำไปถึงนู่นเลยรถจากชายหาดไปประมาณแบบ 300-400 เมตรได้ มองลงมาตอนแรกก็น้ำก็เป็นสีฟ้าเลยสวยงาม
สวยงาม <laughs> แผนกล้องแบบใหม่ <laughs> ตอนแรกถืออยู่แล้วมันถอยไปได้ด้วย
กล้องมันลอยได้จริงๆแล้วคือโดรน
อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งกลับให้ดูเมืองสักรอบหนึ่งแล้วกัน
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว
เรารู้สึกว่ารายการเราแม่งสนุกมากเลย
แต่ว่าแค่ไม่ค่อยมีคนดูเท่านั้นเอง
คือรายการมันทั้งสนุกแล้วก็แปลกใหม่ก็คือเป็นรายการที่พิธีกรเนี่ยวิ่งไปด้วย
พูดไปด้วย
พูดไปด้วยปกติรายการเขาจะอยู่นิ่งๆแล้วก็พูดแต่ของเราวิ่งไปด้วยพูดไปด้วยอย่างนัดเป็ดอย่างเงี้ยมันเคยบอกเราว่าดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องมาวิ่งตามเราหรอกแต่ดูแล้วรู้สึกว่าดีจังอยากแบบลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างซึ่งทุกวันนี้นัดเป็ดเนี่ยก็วิ่ง5โลเนี่ยใช้เวลาประมาณ33นาทีก็เร็วกว่าพวกเราประมาณครึ่งหนึ่ง
ส่วนเรา ขนาดเขาไม่ค่อยได้ถ่ายรายการไม่ค่อยได้วิ่งด้วยก็ยังวิ่งเร็วกว่าเราก็คือเรียกว่าทุกคนวิ่งเร็วกว่าเราเรามันเป็นนักวิ่งชมวิว
นั่นแหละก็เรารู้สึกว่ารายการเราสนุกมากแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดสปอนเซอร์คนไหนดูอยู่เนี่ยก็เข้าได้อันนี้มันไม่ใช่เรื่องว่าเราอยากได้ตังค์เพื่อที่เราจะร่ำรวยนะแต่เราอยากได้ตังค์เพื่อมาถ่ายรายการเนี้ยให้ได้เยอะๆอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ารายการเรามันดีแล้วเราเองก็ชอบรายการของเราแล้วถ้าเกิดมันมีคนดูเยอะๆมันก็จะมีคนสุขภาพดีเพิ่มขึ้นอีกเยอะสังคมมันก็จะดีไปด้วยนี่เกิดจากเราเลยนะถ้าสังคมดีไม่ใช่ใครเลยนะทำไมเรามันเก่งงี้วะงง
ต่อไปเรื่อยๆ หล่อก็ด้วยเก่งด้วย คนที่อะไรวะ
แล้วถ้าเกิดสังคมสุขภาพดีกันหมดทุกคนอ่ะก็จะกินเหล้าได้เยอะขึ้นเมืองก็จะเฮฮามากขึ้นเงินก็จะสะพัดมากขึ้นทุกอย่างมันเริ่มจากการวิ่ง
เฮ้ยทุกอย่างมันก็เริ่มจากเราอะดิพวกเราเป็นพวกรันวงการ
ใช่ ไป
ทีนี้ก็จะมาเป็นการวิ่งอีกฝั่งหนึ่งของทะเลจะเป็นฝั่งที่เป็นเมืองเป็นร้านอาหาร
เป็นภาคกลางคืนแล้วจริงๆไฮไลท์ของอ่าวนางก็คือตอนกลางคืนนี่แหละตอนเช้าไฮไลท์จะเป็นทะเลซึ่งพอทะเลตกไปก็ได้เวลาของ
การปาร์ตี้
การปาร์ตี้นี่ก็จะเห็นได้ว่าเมืองเขาก็เป็น avenue ที่แบบสวยนะเว้ยมองไปดิอันนี้เราอยู่หน้าอ่าวนาง
แลนด์มาร์ค nightlife ซีส
แลนด์มาร์ค
แต่นี้ราคามันของแท็กซี่นะ
อ๋อราคาของแท็กซี่
ราคาเน็ตนี่มันของออฟฟิศของอะไรก็ขายบางทีต่ำกว่าเราก็มีบางออฟฟิศขาย500เลยมาเรียกรถไม่ถูกต้องมาวิ่ง400ก็มีเอารถถูกต้อง
อ๋อนี่คือถูกต้อง
นี่ถูกต้องหมดเนี่ยถ้าเป็นรถตู้ก็30 30อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นรถถูกต้องเป็นป้ายเขียว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้คนน้อยลงเยอะไหมพี่
โอ้ดิ่งสุดเลย
ดิ่งสุดเลยเหรอ
สุดแล้วตอนนี้
ว่างไม่ว่างพี่ก็ปลูกเปนอนแล้วอ่ะ
ใช่
<laughs>
เราก็ความอยู่กับรัฐบาลด้วยถ้าเดินตลาดไม่ดีก็จบปักใจด้วยรัฐบาลปักใจด้วยรัฐบาลใช่
<laughs>
เขาไม่เดินตลาดไม่ดีก็จบ
นี่เบอร์นี้นะทุกคนใครมาเที่ยวก็โทรมาที่เบอร์นี้
เบอร์นี้ครับ ได้หมด
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ โอเคอันนี้ก็เป็นทริปอ่าวนางกระบี่ของเรานะครับเต็ม10เนี่ยให้กี่คะแนน
ความสวยของทะเลอ่ะก็10อ่ะมันไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นมันก็คนละ feeling กันหมดเลยส่วนร้านอาหารก็มีให้เลือกเอาจริงๆมันก็ไม่เยอะถ้าเป็นสไตล์ของคนไทยอะนะแต่ถ้าเป็นฝรั่งก็มีให้เลือกเยอะหน่อยมีทั้งรัสเซียอินเดียอะไรแบบเต็มเลยก็มี
ที่วิ่งล่ะที่วิ่ง
ส่วนที่วิ่งเอาจริงก็วิ่งได้นะวิ่งแบบวิ่งได้ดีเลยคือถ้าวิ่งเดี่ยววิ่งตั้งใจวิ่งวิ่งจริงจังก็วิ่งได้
ได้ฟุตบาทกว้างแต่ว่ามันก็จะมีความภูเขาภูเขาอยู่เช่นพื้นตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมฟุตบาทเป็นอย่างนี้อ๋อมีเรื่องหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็เห็นเหมือนที่พี่แท็กซี่เห็นเมื่อกี้สวัสดีค่ะ
เล็กน้อย มารยาทดี
<laughs> ก็คือคนมันน้อยจริงๆแล้วก็คน 80% ที่เห็นเนี่ยเป็นต่างชาติ
ก่อนโควิดมันก็คงเยอะกว่านี้อะนะแต่ว่าทีนี้พอมันเป็นช่วงโควิดมันคนมันก็น้อยลงอะไรก็น้อยลง
คนไทยก็อยากให้มากันเยอะๆใครที่ชอบสไตล์สายฝอใครที่ชอบร้านที่มันดู taste ฝรั่งที่นี่เนี่ยพร้อมมากเพราะว่า
เรียกได้ว่ามีให้เลือกไม่อั้น
ร้านแต่ละร้านที่เห็นคนน้อยๆทุกร้านคนน้อยๆคนน้อยๆอ่ะเป็นร้านที่เรามองว่าสวยหมดเลยนะเป็นร้านที่เขาทำ taste ฝรั่งรองรับฝรั่งได้ดีอ่ะ
ฝรั่งที่นี่ก็โอเคถอดเสื้อเดินแบบว่าได้อยู่
เดี๋ยวเราถอดบ้างค่ะ
ถอดเลยค่ะ
เราเล่นค่ะอ่ะกระบี่อ่าวนางกับรายการวิ่งไหนแค้บ
ไม่เตรียมอีกแล้วไงแค่
อ่ะกระบี่อ่าวนางนะครับมาวิ่งกันได้กับพวกเรารายการวิ่งไหนแค้บโอเคไป
วิ่งไหนแค่
นี่ชนแก้วทีเดียวก็มาครบก็มาอยู่ที่ร้าน Crazy Gringo Tex-Mex Restaurant ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าสไตล์เม็กซิกันเม็กซิโก
มีอะไรมั่งตรงนี้
อันนี้เป็นพิซซ่า Hawaiian อย่างที่เราเห็นเป็นประจำ อันนี้เป็น
นาโช
นาโชสลัด เป็นสลัดที่ใส่กับนาโชนั่นแหละ
แล้วก็มีชีสมีผักแล้วก็มีพวกซอสซ่าอะไรต่างๆอยู่ข้างบนส่วนอันนี้
แล้วก็อันนี้ชิมิชังก้าของเรา
สั่งเพราะชื่อน่ารัก
ชื่อมันน่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเราลองมากินกัน เอาชิมิชังก้าก่อนเลยเน เอาน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มครับ
อร่อย โอ้โห นี่คือข้างในตรงนี้เป็นเนื้อ มา เรามาลองว่า ชิมิชังก้า ฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ของเรา อร่อย คุณผู้ชมคิดภาพว่ารสชาติมันน่าจะเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลย
ข้างนอกเป็นแป้ง กรอบๆข้างในก็เป็นเนื้อที่ผัดกับซอสแล้วก็เหมือนพวกเครื่องเคียงนิดหน่อยเป็นพวกมะเขือเทศหอมอะไรพวกนี้แล้วก็ราดด้วยซอสที่เป็นชีสกินกับข้าวที่ผัดคล้ายๆกับข้าวผัดอเมริกันแต่ว่าไม่ได้ซอสมะเขือเทศขนาดนั้น
แป้งแบบแป้งโรตีอ่ะ เป็นซอส
เข้ากัน
อร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้ประมาณ300กว่าบาทราคาฝรั่งอ่ะ นี่อ่ะพิซซ่ามา
ชนหนึ่ง
อันนี้คือ1ชิ้นอ่ะ เท่ากับ1อ่าวนางที่วิ่งไป
จะเป็นแป้งบางกรอบนะแฮมตรงนี้ก็มีความเค็มๆอร่อยดีนะ
อร่อยเลย
มันรสชาติเข้มข้นอ่ะ
สลัดนี้สลัดนี้
ปีศาจหมู
สลัดก็ดีถือว่าเราสั่งมันถูกนะ3อย่างมันตัดกันดีแล้วก็กินกับวีว่าลาเม็กซิโก เนี่ยถ้าไม่ใช่กีฬาวิ่งอ่ะมันพามาเราไม่ถึงตรงนี้หรอกทุกคน
ความอ้วนอ่ะ
<laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินกันคลิปหน้าจะไปวิ่งที่ไหนกด Subscribe ดูพวกเราด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย